สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปงานคล้ายๆกับงานวัดนะครับ ตามผมมาเลยครับ ตามมาเลยครับ มาเลยครับ
กันซะก่อน อ่าช่วงเย็นๆก็ดูกันซะก่อนดูกันซะก่อน ขี่เข้าถังนั่นนะครับ รอบนี้กันนะกับขี่เข้าถังกันเลยจ้ะ อ่าหาดูกันยากในแค่ในคณะการจะกระยาเสียงได้ อ่าสตัวเดี๋ยวสตัวก็ได้เลยก็ได้ได้เลยจ้ะ
ผมจะมาดูรถไต่ถังกันนะครับ
แสดงกันเป็นรอบรอบต่อรอบก็ชนรอบกันเลยนะ
ดูนะครับก็ยังไม่เปิดนะครับ
มากันก่อนดูกันซะก่อนดูกันซะก่อนนะจ๊ะว่ารถไต่ถังนะจ๊ะคนละยี่สิบบาทเท่านั้น
โดยชอบ
อ่าเราแสดงกันเป็นรอบรอบต่อรอบก็ชนรอบไปนะครับ
รถไต่ถังยังไม่มานะครับแต่ว่าตอนเดี๋ยวเขาจะไต่มาขึ้นตรงนี้เลยนะครับ
อ่าเสือตัวเลยเสือตัวเลยจ้ะเดี๋ยวได้กับขี่เข้าถังนั่นนะครับ
คนคนที่ขับรถที่มาเวียน
อ่ารอบนี้เดี๋ยวได้กับขี่เข้าถังนะจ๊ะ
เป็นรถไต่ถังนะครับ คือผู้หญิงนะครับ
ผมค่านั่นกระยาเสียงได้ ไว้กัน ช่วงเย็นๆกันอีกนะครับ
ตื่นเต้นไหมซี
รถมอเตอร์ไซค์รอบรอบต่อรอบก็ชนรอบ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
น้องซี
ดูกันก่อนดูกันก่อนนะเจ้าคนละยี่สิบบาท
นั่นไงครับคนที่แข่ง
น้องซีเคยดูป่ะ
เท่านั้น
เคยดูไหม
เออยี่สิบบาทก็เก็บกันไม่แพง
เคยไม่เคยดูเลยครับ นั่นไงครับคนที่
เออไว้กันหน่อยก็ไปเดี๋ยว
แน่ครับก็ใกล้แข่งแล้วนะ
เออเสือตัวเสือตัวกันได้ดีนะครับนะ มาเลยครับติดเครื่องให้ดีนะครับ เออรอบด้วยกันได้กับขี่เข้าถังได้นะครับ เออดูกันกี่คนกี่คน เออเราก็แสดงกันนะครับนะเดี๋ยวนะ นั่งดู นั่งดูกันอย่างห่วงได้ เออเราแสดงกันไปแล้ว หกยอดกันเลยนะ เรากันก็อย่างสะใจ ว่าเสีย อ่าสำหรับรอบนี้ก็หมดรอบกันพอดี
เป็นไงบ้างซี
อ่ารอบนี้ก็หมดรอบกันก็ได้หมดชุดทำการแสดงกันนะครับ
กลัวมากเลยครับ
เอา bye bye แล้ว
รอบนี้ก็หมดรอบกันเลยครับ รอบเก่าก็หมดกันไปก็รอบใหม่ก็เข้ากันมากันอีกนะครับ
สี่ สี่ สุดยอดไหม
ดูกันก่อนเดี๋ยวกันเช็คก่อนนะเจ้าคนละยี่สิบบาทเท่านั้น
หันมาตา เอาไป